หยุดแทนพอไอ้แทนเชี่ยข้างล่างเลยแทนทุกคนผมอยู่คนสุดท้ายทุกคนขอสมาธิในการฟังหน่อยตั้งใจอยู่ ไอ้แทนเดี๋ยวมันยิงกูไอ้เวนเชี่ยแทนเดี๋ยวมันยิงกู อ้าว ไอ้แทนหยุดแทนหยุดเชี่ยเดี๋ยวตายมึงเห็นตรงข้างหน้าเส้นชัยไหมมีคนตายด้วยเฮ้ยแทนพอแทนเชี่ย ไอ้แทนพอแล้วแทนนี่30 วิมึงใจเย็นทุกคนดูแลผม
ไป
มานี่ เราจะยึดครองซอกนี้นะใครเข้ามาฟาดแม่งให้หมดเลยนะซอกนี้ดูแลกูด้วยอยู่ไหนอะ
อเล็กพวกพี่อยู่ในมุมหมดเลยอยู่มุมเดิมอะมุมรวมตัว
อ๋อมุมเดิมกำลังไปโอ้โห
ฉันพอแล้วเพื่อนเอ๋ย
เกมนี้ใครยังไม่ทราบนะว่ามันเล่นอย่างไรนะครับอย่างที่ทุกคนเห็นเลยก็คือทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองนั้นอยู่รอดเป็นคนสุดท้ายในยานไม่ใช่ในยานดิอยู่รอดเป็นคนสุดท้ายในเกมนี้นะครับซึ่งเกมนี้เอามาจากในซีรีส์ที่มีชื่อว่า Squid Game สมาชิกแก๊งเรานะครับผมวันนี้ให้บอกถึงความตกต่ำในชีวิตนะวันนี้เราเข้ามาถึงที่นี่ทุกคนรู้ใช่ไหมว่าที่เนี่ยมันคือเกมแห่งการหาเงินใครที่อยู่รอดเป็นคนสุดท้ายจะได้เงินทั้งหมด100 ล้าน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 บิตคอยน์ ทุกคนมีความตกต่ำไงกับชีวิตบ้างครับผมคุณลำตัน
ผม กินไข่เจียวอยู่ตอนนี้
นี่คือความตกต่ำของแรงตันนะครับคุณคิดดูกินไข่เจียวคุณจีติงครับคุณตกต่ำยังไงครับ
ตอนนี้กินในนี่เดี๋ยวไอ้นั่นน่ะตั๊กแตนทอดอยู่
กินตั๊กแตนทอดนะครับแต่ว่ากินแค่ช่วงหางนะเพราะว่าต้องเก็บหัวไว้กินพรุ่งนี้ คุณพี่ขวดครับว่าไงครับ
วันนี้ก็ไม่มีตังค์ครับกินน้ำเปล่าครับ
กินน้ำเปล่าผสมข้าวด้วยครับ ที่ดูดิครับโอ้โหเศร้าขนาดไหนเจ้าซิมครับเป็นยังไงบ้างครับ
พอดีว่าอยากลาออกมานอนเฉยๆอะค่ะอยากลาออกมานอนเฉยๆอะค่ะ
ไม่มีอะไรมากับพี่ใช่ไหม
ลาออกด้วยครับไปด้วยครับคุณแบรี่แทนครับคุณตกต่ำยังไงครับ ฮัลโหลครับอ้าวไม่อยู่ครับสำหรับผมเองนั้นเปิดกระป๋องเป๊ปซี่แล้วที่เปิดหักกระป๋องผมอดกินเป๊ปซี่ครับเฮ้ยไอ้ป๊อกมึงมีความตกต่ำไงชีวิตก็ลืมถามมึงเลย
ต้องหาตังค์ซื้อลูกอมพี่
เสียงมึงเศร้าด้วยชอบว่ะชอบความ roleplay ว่ะ เฮ้ยต่อคิวนี่ต่อคิวนี่ปั่นเลยปล่อยต่อคิวเร็วๆไอ้ป๊อกไปตรงนี้ดิมันตรงกลางนี่เร็วต่อคิวสร้างความเป็นระเบียบสร้างความเป็นระเบียบเดี๋ยวพวกมันก็ต่ออีกเนี่ยเร็วๆ เกมแรกอธิบายเกมแรกก่อนเกมแรกคือ A E I O U ถ้ามันหันมาเมื่อไหร่เป็นสีแดงปุ๊บไอ้ห้ามกระดุกกระดิก
さようなら
สีเขียว
แดงวิ่งสีเขียวหยุด
ใช่ตายกันหมดเนี่ย
แดง
เฮ้ยอยู่ซ้ายเฮ้ยวิ่งมีสองที อุ้ยเหี้ยตายหมดเลยโอ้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 
<laughs>
อ้าวเชี่ยตายเต็มเลยโอ้โหไอ้แทนมากูแทนมากูแทนกูหลบหลังอื่นหลบหลังอื่นแทน
กูดูเกมนี้กูดูอยู่
เชี่ยเอ้ย แล้วคือกูหยุดแทนพอไอ้แทนเชี่ยข้างล่างเลยแทนทุกคนผมอยู่คนสุดท้ายทุกคนขอสมาธิในการฟังหน่อยตั้งใจอยู่
เดี๋ยวว่า
ไอ้แทนเดี๋ยวมันยิงกูไอ้เวนเชี่ยแทนเดี๋ยวมันยิงกูเดี๋ยวมันยิงกู เชี่ยมันยิงกูแล้ว
เล็กกูอยู่เล็กกูศูนย์อ่ะไปแค่สองคนเลย
ไอ้แทนหยุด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 เชี่ยเดี๋ยวตาย ไอ้ยับอยู่ มึงเห็นตรงข้างหน้าเส้นชัยไหมมีคนตายด้วยเฮ้ยแทนพอแทนเชี่ย ไอ้แทนพอแล้วแทนนี่30 วิมึงใจเย็น
มาเร็ว
พอแล้วแทนพอแทนได้20 วิไม่ต้องรีบ เฮ้ยพอแล้วแทนพอชนะแล้ว ผมขออีกรอบหนึ่งขออีกรอบหนึ่งชัวร์
ไม่เสียวแทนอยู่มันไม่เสียว
เย้ ขอให้มึงตายมึงรอเป็นคนเดียวเลยแทน
เวลาหมดเวลาหมดขอเวลาหมดขอเวลาหมด
<laughs> ดีมากทุกคน congratulation ที่ชนะในรอบแรกเกมแรกเข้ามานะครับขอให้ทุกคนนะครับผมมาต่อในเกมที่2กันนะฮะ เฮ้ยเกมนี้ชื่อเกมอะไรอ่ะอุ้ยแกะลูกแก้วแกะ
แกะซ้าย แกะ
ไอ้นี่แกะเทียนไอ้
กัน
แต่น้ำตาลเหรอ
กี้
แกะน้ำตาล โอ้โหได้ยังไงวะเนี่ยคลิกอะไรคลิกอะไรแกะคลิกอะไรแกะ
คลิกซ้ายคลิกซ้าย
ซ้าย
อ๋อ
เชี่ยผมเลือกวงกลม
แล้วในเกมนี้มันเรียนได้ไหมเนี่ย
เชี่ยมีคนตายด้วย
อุ้ยเสร็จแล้วเสร็จแล้วทำไงต่ออะ
นี่แหละ
ให้อย่าไม่เอาเมาส์จากนี้
แค่นั้นแหละ
บอกได้ร้อยเหลี่ยมว่ะพี่บอกได้ร้อยเหลี่ยม
ผมถือว่าผมง่ายนะเพราะว่าผมห้ามเอาเมาส์ออกจากนี้ครับ
เล่นไงวะ
โอ้โหเบเบ้อะ
เล่นไงวะ
โอเคผ่านแล้ว ไอ้แทนผ่านแล้วเพื่อนกูได้ตังค์แบ่งกันไว้คนละครึ่ง
พี่แบงค์หวานยัง
เอาล่ะยินดีด้วยที่คุณผ่านในเกมที่2มาได้นะครับทุกคน
เดี๋ยว
15 นาทีแสงไฟนี้15 นาทีแสงไฟนี้
ทำไมชื่อจีตาติงกับชื่อพี่กดมัน
15 วิแสงไฟ
เนี่ยควักเลยนะ
เฮ้ย
เลขหนึ่งนะเลขหนึ่ง
ไฟออกคนเลขหนึ่งเหรอได้อาวุธเหรอ
เนี่ยมี
หาก่อน
มาแล้ว
ดว่ะ
เฮ้ยผมได้ขวดมาแล้ว
มา
คนเดินดีกว่าคนเดินดีกว่า
ผมได้ขวดมาผมได้ขวดมาผมได้ขวดมา
ไป
ไอ้ป๊อกกันเองนี่ว่ะป๊อกโทษ เฮ้ยป๊อกเอาคนนี้ป๊อกคนนี้ป๊อกคนนี้
พี่กบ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 
ป๊อกคนนี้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 นี่ป๊อกคนนี้
ลุก
เออไอ้คนนี้ไอ้เหลืองไอ้เหลือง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 
ตามอยู่
ตีมันโอ้ยเจ็บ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 โอ้ยเฮ้ย
พี่เล็กไปพี่เล็กไป
เฮ้ยกูจะตายกูจะตายแอบก่อนแอบก่อน อ้าวเฮ้ยไอ้นี่อ้าวจีสติง
เล็กอย่าเล็กกันผมเวลาผมอย่า
<laughs> แล้วทำไมคุณมีอาวุธไปข้างนอกไปช่วยคนอื่นเขาสิ
เฮ้ย
ไปโรงเรียน
สัญชาตญาณคนนี้มันแย่จริงเฮ้ยจะตายแล้วจะตายช่วยกัน
ไป
สัญชาตญาณมนุษย์นี่ไงฟัน เออตายไปหนึ่งคนเอ้ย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 จะตายจะตายช่วยด้ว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 ย
มัน
ช่วยด้วยมันลุมผมแล้ว
อยู่ตามหลัง
โอ้ยมุดก่อน
เข้ามาใน
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย กูโดนฟันตาย สัญชาตญาณดิบของพวกเราทุกคนดูแลผม
ไป
ทางนี้มานี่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 ตรงที่ผมโดดที่ผมโดดซอกนี้ซอกนี้เราจะดูแลซอกนี้เราจะยึดครองซอกนี้นะใครเข้ามาฟาดแม่งให้หมดเลยนะซอกนี้ซอกนี้ดูแลกูด้วยอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
ไอ้ผมอยู่บนนะผมอยู่บนนะ
อเล็กอยู่ไหน
หายแล้วอยู่ไหนอะ
อเล็กพวกพี่อยู่ในมุมหมดเลยอยู่มุมเหลี่ยม
มุมเดิมอะมุมรวมตัว
อ๋อมุมเดิมมุมเดิมกำลังไปกำลังไปโอ้โห
ฉันพอแล้วเพื่อนเอ๋ย
อาวุธพร้อมจัดมาดิใครมึงขึ้นมามึงตายนะกูบอกไว้ก่อนนะ
ต้น
อย่าเข้ามาผู้หญิงเขาฟันนะผู้หญิงเขาฟันนะ
เอาผู้หญิง
ลงไปหวดดิลงไปหวดผู้หญิงดิลงไปหวดผู้หญิงดิ
ไป
เฮ้ยหลังเข้าเฮ้ยมันฟันกูแล้วฟันกูแล้วจะตายแล้วช่วยด้วยฟันกูแล้ว ช่วยด้วยเฮ้ยมันฟันผมอีกแล้วมันกูจะตายแล้วช่วยด้วยนี่กูอยู่ตรงนี้เอางี้มารู้หน่อยรู้หน่อยรู้หน่อยเชี่ยตายแล้ว เฝ้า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 เฮ้ยอย่าฟันกูดิแทนกูตายแทน ดูแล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 ไว้ดูแลไว้
ป๊อปฟันโดนพี่ป๊อป
กูแอบก่อน ไอ้แทนตายไอ้แทนตายไอ้แทนตายกูหนีแล้วบรรยากาศตายชิบหายแล้ว
พี่เลือด
เย้ เอาล่ะพี่เราต้องรู้จักกันแล้วล่ะ
ใช่ตอนนี้เรา
รู้ว่าเกมต่อไปจะเป็นเกมอะไร
เหลือกี่คนสี่คนป่ะ
มา
เอาคนเดียวคนเดียว
ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม This game อันนี้คือเกมง่ายๆนะครับผมเราจะให้คุณได้ใช้อาวุธนะครับผมในการผลักนะครับผมก็คือเราสามารถให้คุณผลักได้และใครก็ตามที่ออกจากวงนี้นะครับผมใน area นี้ area นี้คือทรายสีแดงนะครับผมก็จะมีความลื่นแล้วก็ออกไปก็จะตายห่านะครับผมผู้เล่นที่อยู่เป็นคนสุดท้ายเท่านั้นที่จะชนะได้
มัน
โอ้โห
อยู่
โอ้ยเจ็บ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 อีกอ้าวอีเหลี่ยมอีผู้หญิงมันเหลี่ยมอีผู้หญิงมันเหลี่ยมจริงๆ
เอาเล็ก ใช่มัน
lady lady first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  ตายแล้วเรียบร้อย lady first เรียบร้อยเรียบร้อยสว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 ย
ไอ้
lady first
ตัวใหญ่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 
ตัวใหญ่นี่ตัวนี้ตัวนี้เหรอตัวนี้เหรอ
ไอ้คนนี้มันเล่นพี่อยู่ไอ้ตัวใหญ่เลย
อ่ะโอเคโอเคโอเคตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ lady first lady first จะตายจะตายเกือบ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 ตายต่อยหนึ่งหนึ่งกันอยู่หนึ่งหนึ่งเดียวเดียวเดียวฮู้ฮู้ฮู้ lady first
เฮ้ยมันมาด้วยกันมันมาด้วยกันไอ้สองคนนี้มันมาด้วยกัน
เปลี่ยนเป้าหมาย lady first ไอ้นี่จะตาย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 
ระวังตายระวังตายระวังตาย
เฮ้ยหมดยกหมดยกหมดยกก่อนหมดยกก่อนหมดยกหมดยกยก lady first lady first เอ้ยอย่าต่อยมั่วเดี๋ยวเฮ้ยต่อยมั่วต่อยมั่วก็ตาย
เฮ้ย
เฮ้ยชิบหายแล้ว
เล็กสู้
ไม่ ผมต้องไปฆ่าไอ้นี่ก่อนฆ่าไอ้นี่ก่อน ผมต้องไปฆ่าไอ้นี่ก่อนฆ่าไอ้นี่ก่อนเฮ้ยฆ่าไอ้นี่ก่อนฆ่าไอ้นี่ก่อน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  ไอ้นี่ก่อนไอ้นี่ไอ้นี่เอาไอ้นี่ออกไปก่อนเอาไอ้นี่ออกไปก่อนนี่ผมรอให้มันต่อยกันก่อนต้องรอรอรอ ชิบหายแล้วกูต้องต่อยก่อนโอ้เฮ้ยล่วงโอ้เกือบตาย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 
กลางไว้
ขอเอฟเฟกต์มวยหน่อยขอเอฟเฟกต์มวยหน่อย
ตกแล้วอยู่เฉยพักก่อนพักกินน้ำมันตกกันอยู่ ให้น้ำเสร็จแล้วเร็ว
เฮ้ยให้น้ำเสร็จแล้วให้น้ำเสร็จแล้ว
เล็กอย่าไปอยู่มุมโน้นสามเหลี่ยมไม่ดีสามเหลี่ยมไม่ดีระวัง
โอเค
มันมาหาเล็กแล้ว ไอ้นั่นมันกินน้ำไอ้นั่นมันหนีกินน้ำน้ำเงินอ่ะ
เฮ้ยระวังระวังเฮ้ย เฮียฝ่ายแล้วโอ้
โอ้แล้วมันอยู่ในวงพอดีมันไม่ตาย
ตัว
เกือบตายแล้วนั่นเมื่อกี้
เฮ้ยมันไปกินน้ำมาเลือดเพิ่มเนี่ยไอเนี่ยเลือดเพิ่ม อุ้ยมันเกือบตายแล้ว
โอ้เกือบตายแล้วตายแล้ว
เฮ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว1 1 1 1โอ้สู้เว้ยมาดิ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 
สวยอยู่
มาดิ มาดิ
เชิงมันมวยเชิงมันมวยเชิงเล็ก
มาดิมวยเชียงมวยเชียงมันมวยเชียงเฮ้ยพักก่อนพักก่อน
อย่าขอบอย่าขอบ
It was at this moment he knew. He fucked up.
อดได้ 7,500 ล้าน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 เลย
พับกบสตรีมสดโดยโอรสคาเฟ่จะมาชมหรือจะมาเล่นด้วยกันก็เจอกันที่เพจได้ทุกวันเลย อย่าลืมกดเห็นโพสต์ก่อนด้วยนะครับ แล้วเจอกัน